เรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ทะเล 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 หาดทรายงามเห็น เห็นอะไรนะ
บ้าน
หาดทรายงามเห็น เห็นอะไรตอบหน่อย เห็นปู อ่าหาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา
<coughs> สวัสดีค่ะ วารีสายน้ำชาแนลนะคะ
กุ้งหอยนานา
วันนี้เรามาดูคุณครูศรีแพรสอนเด็กเล่านิทานให้เด็กฟังค่ะกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ
นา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 อยู่ที่ท้องทะเล ทะเลทะเลทะเล นี่นานามองดูปลาโลมากำลังเล่นอยู่ที่ทะเล นานาบอกว่าอยากจะไปขี่ปลาโลมาจังเลย แต่คุณตากับคุณอาก็ไม่ยอมให้ขี่นะคะ นานากับคุณตากับคุณอาอยู่ที่ทะเลจนถึงตอนเย็นเนาะโนนตะวันตกดิน เราเห็นเรือบินผ่านไป เราร้องทันใด วู้ วู้ สวยจังเลย ช่างสุขใจจริงๆอ่ะพรุ่งนี้เราจะมาเล่นน้ำทะเลอีก จบแล้ว
ที่ทะเลจัง
อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ไปเขา
อ่า พูดตามครูแพร Sea
สี่
Sea
สี่
อ่า Sea ก็คือทะเล อ่า Crab ปู
ปู
อ่า ปู อันนี้
เรือ
Side boat
ใส่
เรือใบ นะคะ
ใส่โบ๊ทเรือใบ
Side boat เรือใบ Sea ทะเล แล้วก็มีหาดทราย นี่หาดทรายนะคะ ใครพานานาไปทะเล ใครพาไปคะ
คุณอากับใคร
อ๋อคุณตา เนาะ ที่คุณตากับคุณอา อ่า ที่ทะเล นานามองเห็นอะไรคะ เห็นอะไร เนี่ย เห็นอะไร เดี๋ยวก่อน อ่า เห็นอะไรคะ
เห็นเรือ
เรือ เขาเรียกเรืออะไรนะ
เรือใบ
เรือใบ อ่า ที่ทะเลมีเรือใบ แล้วก็เห็นอะไร
เห็นปลาโลมา
อ่าปลา อ่าปลาโลมา โลมาพ่นน้ำเป็นฟอยนะ แล้วก็อะไรเดินอยู่บนหาดทราย อ่า ปู ปูมันจะไปที่ไหน
ไปตามปลาพี่แม่
เนี่ย เขาเรียกอะไร
ตาย
รู รูปู ดูสิ รูปู อ่า ปูเอ้ยปูอยู่ในรูจะทำเอายังไง เอานิ้วแย่ลงไป เอานิ้วแย่ลงไป ปูตกใจหนีบมือทันทีนะมีปู
โอ้ย
นะ
กูคุณไม่
อ่ะจบแล้วนานากับอาไปเที่ยวทะเล
อ่ะปรบ <coughs> ปรบมือให้ครูแพรหน่อย เย
จะฟังต่อไหม
้
จะฟังนิทานต่อไหม
อันนี้จะส่งคลิปอีนะ
มาส่ง นาทีเดียว
อ๋อที่ว่าพูดแต่ว่านั่นนะ
บัว
อ้าวมาดูนิทานเรื่องกา
ด้วย
รู้จักไหม กาเอ้ยกา
หนูเอา เอบี ซี มาหันยามจะไป
บินมาไวไว
ไอซี ทีหนูจะบ่เอาบ่เอาบ่เอาไปตัว
มาจับต้นโพ
ฝากมาลีจิเนอะ
นี่ กาจอมตะกะ ตะกะก็คือตะกะตะกามนี่คือมันชอบ เห็นอะไรก็หยิบกิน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 นะมันชอบกินกินจุ นะคะ อ่าอันนี้คือบ้านบ้านของเศรษฐี อ่านี่ คนนี้เป็นเศรษฐีเขาร่ำรวยเขามีบ้านสวยๆที่บ้านของเศรษฐีมีอาหารเยอะนะวันหนึ่งเศรษฐีก็ เห็นนก อ่านกตัวนี้ชื่อว่านกพิราบมันบินมาเกาะที่บนต้นไม้ที่บ้านเศรษฐี อ่านกพิราบมันร้องยังไง
อิว
จุกรูจุกรูจุกรูโอ้ยเศรษฐีบอกว่าว้าวนกพิราบร้องไพเราะมาก ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะทำบ้านให้นกพิราบตัวนี้ นี่เสร็จแล้วเศรษฐีก็ สั่งให้ อ่าคนงานไปเอาตะกร้ามาทำบ้านให้กับนกพิราบ อ่าเสร็จแล้วก็เอาไปห้อยไว้ที่ต้นไม้ นกพิราบตัวนี้พอตกกลางคืนมันก็จะมานอนอยู่ที่รังของมันอ่าที่บ้านของมัน เสร็จแล้ววันหนึ่งก็มีเจ้ากาดำตัวนี้บินมามันร้องกา กา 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 อ่า เสร็จแล้วมันก็บอกว่าสวัสดีครับ เจ้านกพิราบ ว้าวบ้านเจ้าสวยมาก ข้าอยากจะมีบ้านเหมือนเจ้าเหมือนกันนะเนี่ย นะ มันก็อิจฉานกพิราบอยากจะมีบ้านเหมือนกัน นี่ ท่านเศรษฐีก็เลย จัดบ้านให้เจ้ากา อ่า ไปหาตะกร้ามาทำบ้านอีกหลังหนึ่งให้เจ้ากามันอยู่ อ่า ในแต่ละวันเจ้านกพิราบก็บอกว่านี่ วันนี้เราจะออกไปหากินนะ อ่า ไปกินหากินที่ในป่าโน่น เจ้าพวกนกพิราบมันกินพืช อ่า มันกินพืชกินเม็ดถั่วเม็ดงากินเม็ดข้าวโพด ส่วนเจ้ากาดำนี่มันจับแมงกิน จับแมลง จับเจ้าตั๊กแตน จับหนอนกิน อ่า พอหากิน แต่มันบอกว่า อุ้ย ไม่ชอบเลยอาหารแบบนี้ ฉันชอบกินเนื้อ ฉันชอบกินปลา เจ้ากาบอกว่ามันชอบกินปลา แต่มันก็ไม่บอกนกพิราบหรอก อ่า มันก็แอบไปกิน อ่า วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีก็ไปเอาอาหารไปวางไว้ในครัว อ่า ว้าว มีปลา มีหมู มีไก่ อ่า เจ้ากามองเห็น ว้าว อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อยู่ในบ้าน อ่า วันนี้เจ้านกก็บอก ฮะ ไอ้เจ้ากา เราออกไปหาอาหาร เจ้ากาบอกว่า โอ้ย ฉันไม่ไปวันนี้ฉันมาจะเห่านี่ ฉันปวดหัว อ่า ฉันไม่ไปหรอก ฉันไม่สบาย เจ้าไปเถอะนะ ข้าจะอยู่ที่รังนี้แหละ ข้าขอพักก่อน นะ เจ้ากาไม่ยอมออกไปหากิน อ่า เพราะมันคิด คิดว่าจะไปขโมยอาหารในบ้านของท่านเศรษฐ
คลิป <coughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์
ี
กดแชร์ กดซับสไครบ์
นี่
ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ
พอเผลอ อ่า
สวัสดีค่ะ
เจ้ากาตัวนี้ก็แอบไปใน